โอ้ยแน่นมากลูกค้า
เออ
ปังปัง มาดูกันนะเกงอะไรเอ่ยวันนี้
ตัวนี้มี2อย่างนะคะ มีงานญี่ปุ่นกับงาน US นะคะ อันนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่นนะ วันนี้โชว์ญี่ปุ่นให้ดูก่อนนะคะลูกค้า กางเกงเดินป่า
เกงเดินป่าเกงเดินป่า
สวัสดีครับ ในกระสอบญี่ปุ่นจะมี GU กับ Uniqlo ให้ลูกค้าได้ลุ้นนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นกางเกงเดินป่านะคะ ลูกค้า เดินป่ามันจะเป็นผ้าแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีพวกกระเป๋า
เงาเงามันๆนะลูกค้า
เงาเงาตัวนี้เป็นญี่ปุ่นค่ะ
เกงเงาเงามันๆหน่อยนะลูกค้านะ
เหมือนเดิม งานญี่ปุ่นก็จะเป็นแท็กญี่ปุ่นแบบนี้
ยูนิโคเยอะเลยลูกค้า
โคอีกแล้วเหรอ
โคอีกแล้ว
โคเยอะมากลูกค้า North Face เนี่ยตาดีตาดีลูกค้าขาเต่า เดี๋ยว North Face ค่ะ เดินป่านะลูกค้า
นี่ลูกค้าสวยลูกค้า นี่มีขายทำ
หน้าฝนแล้วเขาจะเดินป่ากันไปถึงห่น้าหนาว
นี
ลูกค้าดู ผ้าสวยมาก
ผ้าดีมากลูกค้าผ้าดีมาก สวยมาก
ไม่สวยไม่ใช่ร้านเรา
ใช่ร้านเราสวย <laughs> ขี้เหร่ตะโคน
ขี้เหร่ขี้เหร่แค่คนแต่ผ้าสวยมาก
ประมาณนั้น
นี่ลูกรีวิวส่งฟรีขายถูกมาก เดินป่าค่ะลูกค้าโคลัมเบีย ไม่ใช่โคลัมเบียพิกเจอร์เด้อ
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
โอ้ย The North Face
ผ้าจะ เป็นผ้าแบบนี้เฮ้ย North Face อีกแล้วเหรอ
โคลัมเบีย ยาย
สวยมากลูกค้า เกงเดินป่านะคะ
ผ้าดีมากลูกค้าใหม่ด้วย
คือใส่แบบเที่ยวก็ได้หรือว่าลูกค้ามีขาสั้นบ้างไหมขาสั้นแบบไหนวะ
มีลงมีลีด้วยนะลี
พี่นุ้ยขาสั้นกีฬามี พี่นุ้ยขาสั้นกีฬามีนะกระทิงมีค่ะ เบอร์1เบอร์2ไม่ลงนะ เบอร์2หนูไม่มีค่ะพี่เบอร์2หนูไม่ชอบเล่น เนี่ยเดินป่าสวยมากพี่
ผ้าดีมากเลยลูกค้า
ผ้าใหม่หนูมีทั้งกระสอบ US ทั้งกระสอบญี่ปุ่นแต่วันนี้โชว์ US ก็เอ้ยโอ๊กเล่
ใช่ปะ
เฮ้ย
ไม่รู้จักเรียก
โอ๊กเล่ ตัวนี้ก็ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
ดูสิ
ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว
Uniqlo เยอะมากลูกค้า
เนี่ย Made in Japan เลย JPN L32 โอ๊กเล่ค่ะ
น้องแซมเหรอ
แพงมาก ขายถูกมากพี่หนูขายถูกจริงๆ
เนี่ย มอเรียล ผ้า
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo เยอะ
คือข้อดีของกระสอบ ญี่ปุ่นมันจะมีพวก GU กับ Uniqlo เนี่ยเยอะ แล้วแต่คนชอบนะคะ กระสอบ US ก็มีแบรนด์เหมือนกัน
อะไรเนี่ยเปิ้ล
เนี่ยลูกค้าดูโคลัมเบียอีกแล้ว ลูกค้าดูสายป่าหนูว่าน่าจะรู้จักแต่หนูความรู้น้อยนะ ไม่รู้จัก ถ้าสายเดินป่าเขาน่าจะรู้จักกันอยู่อ่ะ
ผ้าดีอ่ะลูกค้าใหม่มากเลยใหม่เนี่ย
พี่ พี่ดูเอาเพราะว่าหนูอ่ะ ไม่ใช่สายนี้
ลีก็มีนะลีมีหลายตัวเลยนะดูลีกัน
ผ้าโคตรใหม่เลยพี่ ผ้าโคตรใหม่ ดูดิ งานญี่ปุ่น
ผ้าใหม่มากลูกค้า ค้าไซส์นะมีเล็กมีใหญ่
North Face อีกแล้ว
ใช่ปะ
นี่ ทำไมขายถูกจังวะ ทำไมเราขายถูกจังยาย
สวยนะลูกค้าผ้าใหม่จริง
โคอีกแล้วลูกค้า โคอีกแล้ว
ผ้าใหม่มากลูกค้า ใหม่สะอาดเลยแหละ
อาดิดาสจ้ะ อันนี้อาดิดาสนะ ใครบอกไม่สวยนี่ตีเลยนะ ดูลูกค้าดู
ใหม่กิ๊บ ดูแล้วก็ Uniqlo ลูกค้า
Uniqlo หลายตัวแล้วนะ
Uniqlo เยอะมาก โอ้ตัวนี้เงาแวบภาพจับไม่อยู่เลย
เดินป่าค่ะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
นี่อะไรเปิ้ลอะไร
จ๋า
พูม่า
พูม่าหุยพูม่า Uniqlo Adidas The North Face Oakley ไม่ขายแล้วเว้ยกระสอบนี้เก็บไว้ใส่เอง
ปักด้วย ใหม่กิ๊บเลย
โคอีกละลูกค้า จัดโปรให้นะ มีไม่เยอะ มีไม่เยอะอีกแล้ว
มีไม่ค่อยเยอะนะลูกค้านะ
มีไม่เยอะอีกแล้วนี่
มาเร็วไปเร็วนะ มาเร็วไปเร็วนะลูกค้า
นี่อะไรวะเนี่ย
รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมนะแหมมาอีกแล้ว พูม่าลูกค้า
เฮ้ยพูม่าอีกแล้วอะ
ปักเลยนะโอ้จะมาใหม่มากดูลูกค้า
เมื่อกี้พูม่าเจอไนกี้ซะก่อน
นี่พูม่าอีกแล้ว
นี่45 กิโลค่ะพี่45 กิโลจ้ะ แบรนด์บึมเลยพี่ดูเลย Uniqlo ไปกี่ตัวแล้ว The North Face ไป2ละ พูม่าไป2 Oakley ไป1
โอ้โหกล่อม
นอกนั้นก็แบรนด์ที่ไม่รู้จักนะ ความรู้น้อยจริงๆ ไม่รู้ เนี่ยหนูไม่ค่อยรู้จัก
โคอีกแล้ว โคลัมเบีย
โคลัมเบียอีกแล้วโคลัมเบียหลายตัวอยู่
มันต้องเป็นโคลัมเบียอยู่แบบของ
เนี่ยแต่ว่ายูนี้อ่ะยูนี้สวัสดีค่ะพี่
ไหนล่ะพี่
Uniqlo เยอะ
เข้าไปในเลย เข้าไปในเลยจ้ะ เร็วเข้าไปในแล้ว อาดิดาส เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นี่ 95ค่ะ เฮ้ย 6,900ลูกค้ามีของแถมมาเขาให้มา ผ้าใหม่มาก เดินป่านะคะลูกค้า มันเอียงเหรอลูกสาวค่ะ โคตรใหม่ โคตรใหม่พี่โอ๊กเล่เมื่อกี้ตัวเดียวหนูว่าคุ้มแล้วนะ แล้ว Uniqlo แบบบานเลยอ่ะ
อะไรคนที่ดู
Uniqlo เดิน Uniqlo บานเลย
อะไร
ไม่รู้อ่ะ นี่ดู ลูกค้า
สวยมากลูกค้าผ้าใหม่สะอาดเลยลูกค้า
เดินป่านะคะ ลูกค้าใครสายเดินป่ารู้อยู่แล้วนะอุปกรณ์นี้แพงทุกตัว ใครมีชุดอุปกรณ์แคมป์นี่รวย
โอ้โหผู้หญิงก็มีเนี่ยอาดิดาสนะงานปักด้วยลูกค้า
อาดิดาสใหม่อีกแล้ว
สีแป๊ดมาก
อุปกรณ์เดินป่ารวยทุกคน
โอ้ย CK ก็มี นี่ ใหม่กิ๊ก
มา Uniqlo เยอะจังวะดูดิลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว
โคลัมเบีย
โอ้ยโคลัมเบียหลายตัวแล้ว
งานปักด้วยนะ
ไม่รู้จักอ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่น วิตาโอ๊กเล่เมื่อกี้แพงนะ เดี๋ยวนับให้แต่รู้ว่าคุ้มมากรับรองว่าพี่
ได้เยอะมากกับจำนวนนะลูกค้า
ไม่มีขาดทุนแน่นอน เพราะผ้านางไม่ได้หนาเลยนี่ Adidas ค่ะ ยา Adidas Nike Puma ออกหมดเลย
เอ อ คือคง CK
ออกหมดเลย
โคลัมเบีย
เนี่ย GU
GU
Uniqlo มาหมด
นะครับหญิงหรือชายครับพี่
ใช้ค่ะ ใช้ใส่ก็ได้หญิงใส่ก็ได้มีหมดเนี่ยลูกค้านี่ Uniqlo อีกละ
ชายใส่ได้หญิงใส่ดีจ้ะมีแค่2
เนี่ย Uniqlo
คนเท่านั้นค่ะยูนิโค
Uniqlo เยอะมากกระสอบนี้เป็นกระสอบญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นมันจะมี GU กับ Uniqlo เยอะนะคะ
พี่นกครับพี่นกขอถาม
สวยมากลูกค้าคุ้มคุ้ม
พี่น้อง เอาไหม
เอาเลยจ้ะพี่นกสวยจริง
สวย
สวยสวย
ไม่สวยให้เหยียบยายตาจริง
เอ อถ้าให้ตังค์มาอย่าตานะอย่าให้พี่เปิ้ลนะ สวยสวย
ดูเด็ Uniqlo เยอะมาก
แม่ค้าสวยกว่าครับ
เออแม่ค้าสวยกว่าจริง เอาตังไป สมเป็นลูกน้องเรา อย่าบอกใครนะว่าแบรนด์นางเยอะมาก มาอีกแล้วยาย
บายบาย
ไนกี้อีกแล้ว
บาย
ดูไนกี้ดู
เออ สวยจริงสวยจริงสวยจริง ผู้ใดเนาะมายืนอยู่นั่นน่ะ
แต่บางแบรนด์น่ะหนูก็ไม่รู้จักหรอกนะพี่
โคลัมเบีย โคลัมเบีย
รู้จักแค่บางแบรนด์เท่านั้นแหละ
เบาๆหน่อยเธอ
เนี่ยดูดิกางเกงเดินป่านะคะลูกค้า
เดินก็
ใครสายเดินป่ามาเลยแต่ถ้าเกิดชอบใหญ่กว่านี้ก็แนะนำเดี๋ยวไว้รีวิว US ให้ดูนะคะ
อุ้ยนี่สวยค่ะไซส์ลูกค้าสวยอยู่
สวยมา
สวยจริงผ้าใหม่ด้วย
ก สวยมาก
เนี่ยเขาจะมีแท็กญี่ปุ่นอยู่ข้างนะลูกค้าเนี่ย
สวยมาก สวยไหม Uniqlo บานเลยพี่ เอาไปโหลด
สวยสวย
สวยขนาดเอาไปโหลด
ได้เยอะจริง
ใหม่มาก ใหม่มากไม่อยากจะโชว์เลยคือมันกี่ตัวแล้ววะเนี่ย EU เนี่ย
เยอะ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 
ตา Uniqlo บานเลยดูดิ
เออ Uniqlo อยู่แล้วพวกนี้
เราเก็บไว้ใส่เองดีป่าวะ
เอาไปของกีไป
อีกีชอบ
ใส่หรือเปล่าหรอกแต่จะยิง
แบบเนี้ย มันใส่แบบนี้เลย นี่มันเห็นนะเอาซื้อคนเดียวเพราะไม่ซื้อกางเกงตัวหนึ่ง 2,000 2,000แบบเนี้ย
จะให้พี่กีซื้อก่อนไม่ได้ขอด้วยปะ เออบอก
เออก็ดีนะ
เออ
เนี่ยลูกค้า ตัวนึงเนี่ยนะเกือบ 2,000 นะคะกางเกงแบบเนี้ย
มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่าไม่มี ไม่มี
สวยมาก
คนไม่มี
ใส่ได้ทั้งหญิงและชายนะ ได้เลยรับหนึ่งยูงานญี่ปุ่นค่ะพี่ใช่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ค่ะพี่ ไซส์ใหญ่ออกน้อยงาน US จะมีไซส์ใหญ่เยอะกว่า
ไม่ วิวสันไม่ใช่เหรอ ใช่วิวสันปะ
มองเบล มองเบล แต่ Uniqlo เยอะ
สวยลูกค้าผ้าใหม่ดี ผ้าเขาดีอะ
คือมันจะมีทั้งไซส์ผู้หญิงด้วยและไซส์ผู้ชายด้วยงานญี่ปุ่นเขาจะไม่ได้ออกแบบใหญ่บึ้ม
ทรงแบบเข้ารูปเลยบางตัวนะเข้ารูปเลย
บางตัวคือผู้หญิงใส่ได้เลยแต่ถ้าพี่อยากจะใช้งาน US หนูก็มี หนูก็มีเช่นกัน
เนี่ยรีบบอกนะหนูก็มี
หนูก็มี
หนูก็มี
มีทุกอย่าง ขอให้บอก จะเอาอะไรลูกค้าหาหน้าเพจไม่เจอลูกค้าทักหนูมา ทักไม่ตอบโทรมาเลยจิกหัวเลยมึงทำไมไม่ตอบเนี้ย รีบเลยอ่ะโทรมาเลยนะเพราะหนูว่า 24 ชั่วโมงยาย
เนี่ย โคลัมเบียอีกแล้วลูกค้า
วู้
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ไม่เอาเหรอเนี่ยขนาดนี้
นี่ดูนี่สิ
US ราคาเท่ากัน
ปักต
ไหนอะแซงแล้ว
รงขาด้วยสวยมาก
US ราคาเท่ากันหนูขายแบบหนูเอามาขายถูกๆมีไม่เยอะไม่ถึง10ประมาณ10ลูก
โอ้ยโคลัมเบียกินขาดแล้วลูกค้า
เมื่อกี้เจอโอ๊กเล่ตัวเดียวก็กินขาดละใหญ่
โคลัมเบียคุณรู้เลยงานปักเลย
เจอโอ๊กเล่ตัวเดียวก็กินขาดแล้วค่ะ
สวย อู้แล้วทรงสวยมากลูกค้าดูรีไทยก็เนี่ยลูกกระเป๋าก็ทำแปลกมากเลย
ดู ไม่ขายแล้วเก็บเองไว้กระสอบ
สวยสวยสวยนี่ แค่นี้นะ
จบนะ
ขาจำด้วยตัวนี้
โอเคสวยมากขอบคุณค่ะ